ได้รู้ข่าวเบื้องต้นแล้วเราก็ช็อกเหมือนกันนะคะทุกคน
อ่าฮะ
ก็เพิ่งรู้ข่าวตอนช่วงเช้าเลยนะ ช่วงเช้าเลยเห็นพี่แอนโพสต์
อืม
เราก็เลยวันนี้ก็ต้องมา นี่แหละมาแล้วแหละ ก็เสร็จจากงานน้องข้าวหอมเราก็ ต่อยาวเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะเหมือนที่เราพูดนะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะไม่ว่าจะยังไงก็สามารถจากเราไปได้เสมอ
แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปร่วมงาน
เพราะฉะนั้นก็ ใช่เดี๋ยวเราไปร่วมงานไปดูบรรยากาศกันในงานเลยค่ะ
ก่อน
ไฟ
น้องวิวก็จะไป
เอา
ร่วมไว้อาลัยคุณยายอุ่นนะคะ คุณยายอุ่นก็เป็นญาติผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะ
ก็คุณลุงก็
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มาร่วมงานเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ก็
แล้วชุดหนูอาจจะไม่พร้อมเพราะว่าหนูก็ใส่ชุดดำ
หลายวันแล้ว
มาหลายวันแล้วจนไม่มีชุดดำใส่แล้วนะคะเลยก็เลยขออนุญาตว่าเป็นชุดแบบนี้นะ
สุภาพเนาะ
สุภาพดี
มาแสดงความเสียใจ
ไปไว้อาลัยคุณยายอุ่นนะคะ
ครับลุงสวัสดีครับ
ลุงพันธุ์
ดีมีแห้งครับ
อือฮึ
หากันแล้วงาน
โอ้พี่แดง
พากันไปเก็บกระดูกมาครับ
อ้าวลุงพันธุ์
เก็บมือนี้เผื่อมีหวัง
พระอาจารย์เพิ่นมีหวาน
สวัสดีลุงพันธุ์
ถ่ายสามตัวอย่าง
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน
ไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปก็เด้อ
จ้า อ้าวแม่ดา
จ้า
มาตะโล
มาน้ำปลา
บ่ละมือบ่เลยเลย
อืม
หวยเรือว่าหัวส่วนสูงเลย สูงแล้ว
น้องวิวกับน้องเต๋อนะคะ ก็มา
แม่ค่ะอยู่นี่นะ
มันก็ของลงนะของเจ้าลงเห
มีคนเราก็ค่ะ
กระเป๋าก็ต้องตัดลง
ลงเลยลงมาเลย
มาขาม กระเป๋า จำเป็น มันลงไว้อยู่แบบนี้ ไปส่งมาตามจังหวัด มี
ใหญ่แตนหรอวะ
เออ
เอาใหญ่อุ่นเด้อเนี่ยแต่มันไม่กินข้าวนั่งร้อยนึงข้าวมากินเด้อ ฮะ โอ้พ่อเงินสวรรค์สันฟ้าคุณเด้อขอไปเรื่องเด้อ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเด้อ โอ้ยฉันไปเลือกแล้วอยาก
มันดอกไม้มันบังเนาะ
เออ ตั้งอธิษฐาน
แม่ดาเด้อแม่ดาแฟมิลี่เด้อคุณยายเด้อคุณยายเพิ่นไปอยู่สู่สวรรค์ เป็นนางฟ้าเด้อคอยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ อันมาหาเลิกแล้วเล่าแล้ว ถามไปได้ว่าแม่ดาเป็นเด้อคนติดตามได้ละบ่แล้วล่ะแล้วป้าเอออะไรป้าสองนั่นน่ะคุณยายเอ้ย
เรียกว่าเป็นเจ้าเป็นนายบัดนี้ ข้างหลานมันนอนตัวเลย
เออเบิ่งหลานป้า
จักแล้ว
เราไม่ต้องลูกหลานเฮงๆปังๆเด้อ
ดีเอ้ยอย่าเพิ่งหลานนะลูกเอ้ยตานั้นไหน
มาใส่หม้อหอนเนาะยาย
โอ้เจ้าละมาละมือผู้นี้มือน้ำขาวนี่
เออ เมื่อพัดวันที่5บ่ได้มาอีกพ่อน่ะ
ได้เหรอ
บวชหลาน
หลานผู้เลย
บักปอนะ เมื่อกี้นี้ก็เขาเก็บอันนั้นได้เก็บดุเมื่อกี้เนี่ย
เราไม่ได้มาเก็บ
เออมาเขามีบ่เห็นแล้วมีทัน
เก็บเมื่อวานนี่บอก
เก็บมือเสานี่แหละ นี่นะคะ คุณยายอุ่น
พอดีท่านอยู่แล้ว
ยังสดใสอยู่เลยยายเอ้ยขมอกอยู่แล้วเนาะบัดนี้แหละ
จ้
เขา
ยาย
ที่นี่เราไปไม่ได้เดี๋ยว
นั่นละยายอุ่นไปแล้วละนางขมองอยู่ละเนาะ
ยายอุ่นไปแล้วก็นางของหมอกนี่ล่ะ
แต่ก้าวมันมานั่งคุยเดียวอยู่เนาะ
จะก้าวมันมานางผู้ดีอยู่นี่ละมารถมาผู้เดียวล่ะ
นั่นละ
ได้กินปูก็เห็นมันชื้อแล้ว ปั่นเขากินแบ่งเขากินล่ะ
จ้า
ห้าไปไม่ได้
ก็เราไปขายก็จะอุ่นขาย
ก็จะโดะเราว่าโบคนมีมาอยู่บ่จ้ะ
มาแล้วมาแล้วหาเงินพอแล้วพอแล้วโอ้โห
เด้ อยู่ดีไม่แห้งอยู่ละว่าเบ้
ไม่ได้เลยตังค์เนี่ย
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ละว่า ฮะอ้าวแม่ถินโม่ละบ่ ฮะ ไปส่งย่าหนิง เออ บ๊ายบาย
ก็
สวัสดีค่ะ
ภารกิจวัน
ค่อยเสียใจแต่มันออกศูนย์
จันทร์
เป๊ะเลขออก
ถ่ายตลอดตอนเข้ามาน่ะ
7000 007
คนเลย
ใช่นั่นน่ะ มีแล้ว
ทำไม่ทันต้องทัน
ไปตาม
ไม่ได้ทัน
ไปตามหาท่อ
ปูท่าน
เจอ
ปูบ่ไม่ใช่ไปปูน่ะ
เดี๋ยวมา
ไปเจอที่ไหนโกบอลเหรอ
ไม่ได้ถ่ายยังไม่เห็นเขานั่งเดียวแล้วเข้ามา
เนี่ยมันจะตอบไว้แล้วยังมันหายมันจะตอบไว้มันไม่มีหายแล้วมันวายเขาเลย
ไปต่อนะ
ไม่ได้เก็บภาพ
ต่อน้ำมาใส่เอง
ที่ผมบอก
ที่ภูเขา
ผมเพิ่งเห็น
อันที่ทั้งเทิงเลยเหรอ มันทำไมมันไม่ได้มันไม่มีอะไรแล้วเหรอ
อ้าวลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มาฮอดแต่มือเลย
ระวังนี่นะ
บ่
อยู่ส่วนป่า
โอ้ ลุงพันธุ์ก็มาฮอดว่างหนึงนี่เนาะ
โอ้ยนี่แหละ
อันนี้ต่อจะไปต่อมาเองเลย
อะไรเพื่อน
ถ่ายเลยเพื่อนเลย ถ่าย
ถ่ายเลย
เจอกันนานดิ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่สังพองกินข้าว
ครับผม
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เขาน่ะ
ทานแล้ว
ถ่ายเอาคลิปลูกๆเขาคือมีเอสน้ำเขา
รถยังไม่
ไม่เป็นไรช่องใหญ่
เอ้า เห็นบอกว่าพอลลี่ไปรับ FC บอแมนบอกอยู่สนามบิน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บอก
ค่ะ
อ๋อ คิดว่าวันนี้
ใครว่า
เสือ
อ๋อเสือพี่เสือน่ะ ตอนแรกน่ะอัน พี่นีเขามาจากอเมริกาน่ะ
ค่ะ
พวก
แล้วทีเนี้ย
มะเขือ
จะให้พี่เสือน่ะ วิ่งรถจาก ลานองค์ปู่มารับที่สนามบิน แล้วก็พาพี่นีไป ลานองค์ปู่แล้วก็พอไปลานองค์ปู่เสร็จก็มาส่งที่สกลนครก็คือไปสามรอบนะไปครับ ก็เลยบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปรับ
เพราะว่าเรา
ค่ะ
ไปไหนไม่ได้ช่วงนี้เราก็ทำการเกษตร
เธอช่องใหญ่นะไปช่องเล็กเถอะ
เออ
ไม่ลงคลิปนะค่อยไม่ค่อยได้วิวนะ
เออไม่
ไม่ค่อยได้วิว
ว่าสายไล
ย่านี่จำไม่ได้ภาพนี้กับสั้นพ่อนี่ยิ้มแต่นี้
สายไลท์สาย
เออมันได้
เอ้าซุปเจ้ากับเว้าในแม่เนาะ
เอาหวานเลย
เว้าในแม่เหร
เจอกันแล้วมันตื้นตัน
เออ
เลยบอกน้ำตาไหล
ถึงกับ
น้ำตาไหลโอ้น้ำตาไหล
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม
เดี๋ยวไปแคปเอาเดี๋ยวแคปเอา
อะไรจะบอกยังมอง
เออเจอมินน้อยยัง
กันตั้งนาน
ยังไม่ได้เจอกันเลย
โอ้ยมินน้อยนะบอกว่า
บอก
จอดอ้ามดูเบ๊ะก่อนนะ จอดดูเบ๊ะจอยก่อนนะ
เห็นป้าแตนพูดให้ฟัง
ก็มาสลอสลออยู่บ้านเบ๊ะจอยอยู่
เขาบอกว่าไม่เห็นหน้าเห็นแค่หลังคาบ้านก็ดีใจ
อ้าวปูมานานหรือยังปู
โอ้ย
นี่สิกลับแล้วบอนี่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ